ปอเป็นคนทำอะไรทำจริง ทุกสิ่งต้องเลือกอย่างดีที่สุด งานทุกชิ้น ธุรกิจทุกอย่าง ปอศึกษาจนรู้จริงก่อนลงมือทำ แม้แต่เรื่องที่ใครๆนึกว่าง่ายอย่างทำอาหาร ครัวมาค่ะ ใช่ ปอไม่ใช่แนวนางเอกที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสวยๆ แต่ทอดไข่ไหม้ นั่นไม่ใช่ปอ ปอทำกับข้าวเก่งมาก ทำให้ที่บ้านกินมาตั้งแต่เด็กๆ เลือกวัตถุดิบเองทุกอย่าง ทั้งผักเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องปรุง แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ปอหยิบได้เลย ไม่ต้องคิดมาก น้ำมันรำข้าวคิง ปอไว้ใจคิง เพราะคิงรู้จริงในสิ่งที่ทำและพูดเรื่องจริงเสมอ ข้างขวดเขียนยังไง ข้างในเป็นอย่างนั้น คุณค่าดีๆ มีเพียบเลิศกว่าจะมาวางสวยๆบนเชลฟ์ทุกขวดผ่านระบบการผลิตและการตรวจสอบจากแลบระดับสากล เพื่อรักษามาตรฐานให้สูงอยู่เสมอ ปอจึงมั่นใจทั้งคุณค่าและความปลอดภัยของคิง และที่เป็นที่สุดก็คือ เขาผลิตน้ำมันรำข้าวแต่เพียงอย่างเดียว ชนะเลิศ ถ้าไม่ใช่ตัวจริง ปอว่าทำไม่ได้ ปอไม่ใช่แค่เลือกน้ำมันรำข้าว แต่ปอเลือกน้ำมันรำข้าวคิง รู้จริง เลือกคิง คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ